สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว การกางอั่งเต็งลังหรือโคมไฟสีแดงนะคะ อันนี้เป็นอย่างใหญ่ที่สุดเลยนะคะ100 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นลายธรรมดา ลายของความโชคดี มีฮก มีปลา มีหลายลายอยู่ในลูกเดียวกัน เพียงแต่เรากดด้ามเหมือนคันล่มอะค่ะ กดไปจะดังแปะ แปลว่าล็อกอยู่แล้วนะคะ แหมสวยงาม เป็นลูกอั่งเต็งลังสีแดง ถ้าใครนำไปแขวนไว้หน้าบ้านตามความเชื่อของคนจีน จะมีแต่ความโชคดีโชคดีตลอดเลยนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการใส่นะคะ จะมีวงกลมไว้เวลาปิดหัวไม่ให้คันล่มมันเด้งขึ้นมา พอหมุนเพื่อจะล็อกให้อยู่ นี่พอล็อกอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่อุปกรณ์ด้านล่าง เหมือนกันเลยค่ะ แต่จะมีเส้นสีแดงให้เพื่อความสวยงามนะคะ นี่พอเราใส่ไปก็จะหมุนแล้วก็ล็อกเหมือนกัน เรียบร้อย เห็นไหมหมุนและล็อกได้เลย ตอนนี้นายแบบเรากำลังขมักเขม้นในการใส่นะคะ ดูซินายแบบเราจะใส่ได้ไหมอ้าวใส่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นพู่ค่ะ เอาไว้ห้อยตรงกลาง ไว้ใส่ตรงกลาง เวลาขึ้นไปแขวนหน้าบ้านจะได้สวยงามนะคะ ใครนำไปแขวนหน้าบ้านตามความเชื่อของคนจีนแล้ว เจ้าจะมาให้พรบ้านนั้นก่อนเลยนะคะ ถ้าเจ้าเห็นบ้านนี้แขวนโคมไฟสีแดงเอาไว้ นี่จะเป็นสวยงาม มีจำหน่ายนะคะที่ร้านเหนือฟ้าลพบุรี ตลาดเทศบาลข้างวังนารายณ์นะคะ ใครอยากมีของมงคลเข้าบ้านเชิญได้นะคะ ที่ร้านเหนือฟ้านะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ 086 768 9628 นะคะ 9628 นะคะ สวัสดีค่ะ